สุดๆแล้วของมีนาล่ะมีนาชอบใคร
Everyone คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเพิ่งเคยดูนางงามเมื่อปีที่แล้ว
อืม
อ่า
อืม
แต่ถ้าคนที่รู้สึกว่าชอบเห็นแล้วชอบ แล้วก็มีสองคน
อ่ะ
น่าเอามาเลย
อ่ะ
คนแรกคือพี่ฝ้าย
อ๋อ
อืม
คือเราอ่ะจะไม่ได้ชอบบางทีเราอาจจะไม่ได้เสพนางงามมานาน จนถึงขั้นรู้ว่าเขาทำแบบนี้เขาตอนเขาประกวดแบบนี้เราไม่ได้ดูปีนั้น
อืม
แต่แค่เราชอบที่ตัวบุคคลน่ะ เรา
อืม
อืม
เห็นแล้วเราชอบตัวตนเขาอะ
คล้ายๆมีนามกัน
วิธีการใช้ชีวิตอ่าทัศนคติ
อืม
ลักษณะการแต่งตัวหน้าตาบุคลิกอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
เออชอบอะไรแบบนี้ แต่อาจจะไม่ได้รู้ประวัติลึกแบบ เพราะเราเพิ่งรู้จักได้ไม่นาน
อ่
อืมอืมอืม
อืมแต่
า
อืมอ่ะ
ชอบ เอออีกคนหนึ่งก็คือพี่ฟ้า
แล้วอีกคนหนึ่ง อ๋อชอบพี่ฟ้า
เพื่อเตือนไงมาเลยมาเลย
ชอบความแบบมีเสน่ห์เขาอะ
เออ
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
แต่เนี้ยเรื่องจริง
แต่ว่า
จริง
เวลาเขาพูดเวลาเขาขยับร่างกาย หรือว่าเวลาเขาทำอะไรก็ตามมันดูมีเสน่ห์ไปหมดอะ
เขามีเซียเพียวสูงมาก
ท่วงท่าเขาอะ
yeah
จริง
เออไม่รู้อะไรวะพี่ฟ้าจริงๆนะ
เขา
จริง
หนูก็อธิบายไม่ถูก
เอาจริงๆอ่ะขนาดทุกวันนี้ที่เรามาถ่ายซีรีส์นี่แอบมองตลอด
อืม
อันนี้เรื่องจริง
ใช่ เมื่อวานที่เราเต้นน่ะหนูก็หันไปมองเขาอยู่นะหนูก็รู้สึกว่าแบบอะไรวะอะไรในตัวเขาวะ
จริง จริงขนาดนั่งใต้ข้างๆนี่นะแบบ
เออ
มันสัมผัสได้ถึงความแบบ มันมีแบบออร่าสะพานออกมาข้างๆอ่ะ
มันจะมีคนที่สวยมากแล้วไม่เราไม่มีออร่าแล้วแบบน่าเบื่อแต่พี่ฟ้าไม่ใช่คนที่แบบเห็นแล้วแบบโอ้โหสวยโคตรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เขาสวยขึ้นนะ
ใช่ใช่
จริง
เออ
ใช่
เออสุดยอดนี่ก็คล้ายๆกับมีนานะเพราะว่าเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่านางงามคาบเกี่ยวนี่อยู่มาหลายแผ่นดิน
นั่นแหละ อืม
อืมเออเออเออ
เออนางงามหลายแผ่นดินได้นะ
นางงามหลายแผ่นดินเพราะว่าอ่ะตอนที่ประกวดปีสองพันสิบเก้าเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วพี่ฝ้ายเพราะพี่ฝ้ายคือแบบคือพี่ฝ้ายอ่ะอย่างอย่างที่มีนาบอกก็คือเขาเป็นคนที่แบบไลฟ์สไตล์ดีเขามีคนที่แต่งตัว
เออ
taste ดี
ใช่แล้วพี่ฝ้ายเป็นคนที่แบบไม่ต้องแต่งแบบประโคมอะแค่นิด
อืม
ใช่
หน่อยแต่มันดูแบบโคตรเท่อะ
ดูสวย
อืม
ใช่แล้วไม่ไม่แล้วคือเมื่อก่อนนะเธอเห็นความเท่ใช่ไหม
เออ เออ
ฉันเห็นความสวย
เออเออ
อืม
คือตอนนั้นชีสวยมากจนแบบเรารู้สึกว่าฉันต้องซื้อเสื้อผ้าตามพี่ฝ้าย
เออ
แล้วเสื้อผ้า
อืม
เออ
ที่ซื้อมาส่วนใหญ่ก็คือตามพี่ฝ้ายทั้งนั้นเลย
เออ
จนปีสองพันยี่สิบเขาก็จะบอกอุ๊ยออยซื้อ
อืม
lookbook ตามพี่ฝ้ายหมดเลยก็คือคอลเลกชันทุกคอลเลกชันที่พี่ฝ้ายใส่ออยมีหมด
เออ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 
อ๋อ
เอออันนี้คือชอบมาก
พี่พิมพ์ขอโทษค่ะ
ว้ายอย่าดึงค่ะ
เออ
หนูลืมอะบอกพี่พิมพ์กาแฟพี่พิมพ์
เออไม่เป็นไรแล้วก็
หยิบได้ไหมอ่ะ
หยิบได้หยิบได้
เอาเลย แล้วก็
มันละลายหมดแล้ว
แล้วก็อีกอันนึงคืออีกคนนึงคือ
ใคร
เออก็อิงฟ้า
อ่า
เออเออ
อิงฟ้านี่ชอบมากเพราะว่า เราได้เจอเขาตั้งแต่ตอนเอ่อรอบห้องดำที่กรุงเทพตอนนั้นเราไปเป็นกรรมการ
อ๋อ
เอาเหรอเอ้ยป้าออยเป็นกรรมการเห
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ไปเป็นกรรมการให้เพราะว่าตอนนั้นฉันได้รองสามใช่ไหมแล้วพี่แอมก็เอาฉันไปเป็นแบบคนช่วยใน
รอ
ขอถอดรองเท้าดีกว่า
กอง ในห้องดำอ่ะใน
เออเออเออ
มันทำให้ไม่ถนัดขอโทษนะคะทุกคน
ได้ ในห้องดำอ่ะก็เขาเรียกว่านะใน
อืม
เอาออกดีกว่าหนูหยิบเองหยิบเองขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ห้องดำเอาเนี่ยมาวางนี่ได้ ในห้องดำอ่ะเราก็ได้นั่งฟังสัมภาษณ์เขา
เออเป็นไงบ้างอะอยากรู้อะ
มันเป็นครั้ง โอ้โหแบบดีคือ คือนางทำให้เรารู้สึกแบบได้รู้จักนางอะคือจริงๆแล้วอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อิงฟ้ามีความอ่อนโยนมาก
อืม
อืม
เออเขาพูดเลยว่าเขาอะเป็นคนที่ชอบหาความสามารถให้กับตัวเอง
อืม
เออ
คือเขามีทั้งพรสวรรค์แล้วก็มีทั้งพรแสวง
อืม อืม
เอออันนี้คือจุดเด่นของเขา
เออ
มา
แล้ว คำหนึ่งเลยอะคือเขาพูดว่าอะไรนะคือตอนนั้นน่ะนิดามาประกวดนิดาก็เป็นเพื่อนของอิงฟ้าเนาะเขาได้มิสแกรนด์ชลบุรี
อืม
เขาบอกว่าเห็นนิดามีชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็เลยอยากจะมาประกวดแบบเพื่อนให้แบบว่าตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม อ๋อ
อืมนิดา
เออเออเออ
เออ
อืม
ตัดให้
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยแล้วคือสองคนเนี้ยรักกันมากคือในเล่าที่เขาเล่านะเขาบอกว่าชีวิตสองคนทั้งนิดากับอิงฟ้าผ่านอะไรมาแบบเยอะด้วยกันตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
อืม
แล้วเรารู้สึกได้เลยแบบเขารักเพื่อนมาก
อืม
อืม
นี่ฟังตอนนั้นไปน้ำตาไหลเลยอะ
อืม อืม
เออ แล้วก็นางพูดมาคำเดียวเลยก็คือคำว่าแม่ทัพ
อ๋อ
นี่จดใส่กระดาษเลยไม่รู้หนังสือสมุดเล่มนั้นอยู่ไหนว่าแบบเขาพูดว่าแม่ทัพอิงฟ้าขอเป็นแม่ทัพให้กับพี่แอมนะคะอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นแม่ทัพให้กับทุกคนในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่แบบ
แม่
เขาถามว่าจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
เออเออ
อิงฟ้าบอกหนูขอเป็นแม่ทัพนี่คำนี้เลยนี่แบบโดนใจมาก
อืม
อืมอืมอืมแล้วเขาเป็นได้จริงๆอ่ะ
จริงๆคือตอนนั้นน่ะถ้าเกิดเราพูดคำนี้คำว่าแม่ทัพมันก็ดูแบบปกติเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแต่ตอนนั้นน่ะมันยังไม่เกิดขึ้นเราก็ฟังแบบมันจะเป็นจริงไหมมันจะทำได้หรือเปล่ากลายเป็นว่าคำพูดที่เขาทับพูดในวันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่จริง
อืม เออเออ
เออฟังพี่ออยแล้วเราเรายังรู้สึกเลยอ่ะ
มันยิ่งกว่าแม่ทัพอีกอะตอนเนี้ย
เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่ามีนามีเรื่องที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่ามีนาจะทำ
อืม
เออ
ในวันเนี้ยเนี่ยพูดไปเลย